ขอนอบน้อมองค์พระผู้มีพระภาคเจ้า คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้คิดดีทำดี Channel ขอน้อมนำเรื่องราวดีๆในหัวข้อ รู้ก่อนได้เปรียบ แปดเรื่องควรทำ หลังกรกฎาร้อน เสริมดวงดี รับทรัพย์ ร่ำรวย ปังไม่ไหว เมื่อวันเวลาเปลี่ยนแปลง ดวงชะตาก็ย่อมมีการเปลี่ยนแปลงตามไปด้วย หมอดูหลายสำนักเปิดเผยราศี ที่ในช่วงครึ่งปีหลังนี้ ดวงชะตาราศีจะมีการเปลี่ยนแปลงไป แต่ละราศีจะมีดีกันคนละเรื่อง แต่ห้าราศีต่อไปนี้ ดวงการเงินโดดเด่น มีโอกาสเปลี่ยนสถานะ จากคนธรรมดากลายเป็นเศรษฐีได้ เริ่มกันที่ราศีกุม ช่วงคนที่เกิด สิบสาม กุมภาพันธ์ ถึง สิบสาม มีนาคม สำหรับเรื่องที่ทำให้ชาวราศีกุมยิ้มได้มากที่สุด ก็คือเรื่องการเงิน โดยรวมดวงด้านการเงินดี ตั้งแต่ช่วงกลางปี ยาวไปจนถึงปลายปี ถือว่าเป็นราศีที่รวยแบบเงียบๆกันเลยนะครับ แต่รวยมาก โดยมากชาวราศีกุมจะได้รายได้ ได้โชคลาภจากน้ำพักน้ำแรงเป็นหลัก และมีโอกาสดีๆในการนำเงินเข้ามาในชีวิต หากท่านใช้จังหวะช่วงที่ดวงดีให้เป็นประโยชน์ ก็จะทำให้ฐานะมั่นคงก้าวหน้าไปอีกขั้น ราศีพิจิก คนที่เกิดวันที่ สิบหก พฤศจิกายน ถึง สิบห้า ธันวาคม ชาวราศีพิจิกนี้ ก็ถือว่าเป็นอีกราศีที่ดวงการเงินปังจัดหนักเช่นกัน รายได้ของคุณจะมาจากหลายช่องทาง บางคนอาจจะทำอาชีพหลัก ควบคู่อาชีพเสริมไปด้วย หรืออาจจะมีทรัพย์ให้คนอื่นเช่า ทำให้ได้เงินทองมากมาย ทั้งงานหลักงานเสริมมาเพียบ ส่วนเรื่องการลงทุนนับว่าดี มีโอกาสได้กำไรงอกงาม หากหวังเรื่องเงินจะมีโอกาสได้สมใจไปทุกประการ ราศีกรกฎ ช่วงวันที่ สิบห้า กรกฎาคม ถึง สิบหก สิงหาคม นับตั้งแต่เข้าเดือนมิถุนายน ดวงการเงินของชาวราศีกรกฎจะดีขึ้นทันที รายได้เข้ามามาก มีโอกาสทางการเงินเข้ามาเยอะ แม้ว่าจะมีบางช่วงที่ดวงทรัพย์รั่วบ้าง แต่ก็ไม่เป็นอุปสรรคในการสร้างฐานะแต่อย่างใดครับ เพราะถ้าวางแผนดีๆ ตำแหน่งเศรษฐีใหม่ก็คงจะอยู่ไม่ไกลเกินเอื้อมอย่างแน่นอน ราศีเมษ ช่วงคนที่เกิดวันที่ สิบสาม เมษายน ถึง สิบสาม พฤษภาคม เป็นอีกราศีหนึ่งที่ปังเรื่องเงิน หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง หาเงินได้ง่าย หมุนเงินคล่องตัว หากชาวราศีเมษมีปัญหาเรื่องการเงินในช่วงที่ผ่านมา ปัญหาจะคลี่คลาย และความมั่นคงทางด้านการเงินจะเข้ามาแทนที่ สุดท้ายคือราศีสิงห์ คนที่เกิดในช่วงวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม ถึง สิบหก กันยายน ชาวราศีสิงห์เป็นราศีที่สู้แล้วรวย บอกได้เลยว่าช่วงครึ่งปีหลังจะเหนื่อยมากครับ แต่ก็มีโอกาสรวยมากเช่นกัน หากวางเรื่องโชคลาภที่ทำให้รวยแบบฉับพลัน อันนี้จะยากหน่อยนะครับ แต่ถ้าวางรวยจากการทำงานแล้วแล้วก็ บอกเลยว่าได้สิทธินั้นเดี๋ยวนี้ ครับ และในครั้งนี้เราจะมาขอแนะนำพระที่ควรพกประจำวันเกิด เพื่อเสริมดวงตามราศี ว่าราศีใดควรมีพระเครื่องใดที่เมื่อมีไว้บูชาแล้ว จะก่อให้เกิดความปังในชีวิต มาเริ่มกันที่ราศีเมษ ลักษณะราศีเป็นการเคลื่อนไหวที่รวดเร็ว และมีธาตุดินผสม จึงควรแขวนพระที่มีลักษณะตรงข้าม คือความสงบนิ่ง อันได้แก่ พระปางสมาธิ พระนาคปรก หรือปางถวายเนตร ท่านผู้มีราศีเมษ พึงแขวนพระที่มีพระพุทธคุณด้านเมตตา และแคล้วคลาด ควรจะเป็นพระเนื้อผง ผสมว่านหรือดินเผา หรือดินผสมผง หรือเป็นพระเนื้อผงที่ผสมด้วยดิน จากสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ พระเครื่องประจำราศีพฤษภ ลักษณะประจำราศีพฤษภ คือเคลื่อนไหวไม่รวดเร็ว แต่มีพลังและกล้าแข็ง จึงไม่ควรจะใจเร็วด่วนได้ ทำอะไรต้องคิดก่อนทำเสมอ ด้วยเหตุว่าเป็นคนที่ใจร้อนเป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะครับ ควรแขวนพระประเภทมีความเย็น จะเป็นพระผง หรือพระที่ทำจากหิน พระที่ควรจะแขวน ควรจะเป็นพระปางนาคปก หรือพระห้ามสมุทร สุภาพสตรีในราศีนี้ ควรแขวนพระปิดตา ไม่ควรแขวนพระมหาอุด จะถูกโฉลกอย่างยิ่ง โฉลกนี้ไม่ใช่โชคลาภ แต่เป็นความสุขความร่มเย็นครับ พระเครื่องประจำราศีเมถุน ลักษณะราศีเป็นคนอ่อนไหว จึงควรแขวนพระที่ธาตุหนัก ได้แก่พระเนื้อโลหะเป็นพื้น และต้องเป็นโลหะที่ผ่านการหล่อหลอมจึงจะดี ไม่ควรแขวนพระเนื้อผงหรือเนื้อดิน เนื้อหวาน พระปางที่เหมาะก็คือพระพุทธรูป หล่อเป็นพระเครื่ององค์เล็กๆ ไม่ควรใช้แบบครึ่งซีก หรือเป็นเหรียญ ยิ่งเป็นพระพุทธรูปสำคัญยิ่งดีใหญ่ หรือไม่ก็แขวนพระเนื้อชินที่เป็นของพระกรุ ประเภทพระร่วง ยืนหรือนั่ง ถ้าหาของเก่าไม่ได้ เอาที่เขาสร้างขึ้นใหม่ ในแบบของพระร่วงก็ได้ จะคุ้มครองป้องกันภัย และเหมาะกับฉลกดวง พระเครื่องประจำราศีกรกฎ พระที่เหมาะกับคนในราศีกรกฎ คือเหรียญที่มีรูปไข่ทุกชนิด หรือเหรียญพระเกจิอาจารย์ก็ได้ ที่รองลงไปก็คือ เหรียญกลม จะได้ใช้เหรียญที่เป็นสี่เหลี่ยม หรือมีมุมเป็นอันขาด ไม่เชื่อก็ทดลองดูได้ ถ้าท่านแขวนเหรียญที่เป็นเหลี่ยมเมื่อใด ท่านจะต้องพบอุปสรรคไม่มากก็น้อย สำหรับพระเครื่องนั้น ควรเป็นพระเนื้อดินหรือดินผสมผง หรือเป็นพระที่ทำจากตะกั่วหรือชินครับ สำหรับปางนั้น ให้เป็นปางมารวิชัยเป็นดีที่สุด พระเครื่องประจำราศีสิงห์ เนื่องจากคนในราศีสิงห์นั้น เป็นคนใจร้อนและเย่อหยิ่งอวดดี หัวรั้น และทำอะไรรวดเร็ว จึงเหมาะที่จะแขวนพระปางสมาธิ หรือพระปิดตาปิดทวาร เพราะแสดงลักษณะของการสงบนิ่ง หรือจะใช้พระนาคปกก็ดีเหมือนกันครับ เพราะไม่มีความเคลื่อนไหวใดๆ แต่พึงอย่าแขวนพระนาคปก ที่เป็นพระปางมารวิชัย จะทำให้เกิดความขัดข้อง เนื้อพระควรเป็นเนื้อผงหรือเหรียญ มากกว่าพระเนื้อโลหะอื่น ถ้าเป็นพระกรุให้เลือกปางสมาธิ พระเครื่องประจำราศีกัน พระที่เหมาะกับราศีกัน คือพระนางพญา หรือพระที่มีรูปสามเหลี่ยม พระนางพญาจะเป็นของใหม่หรือของเก่าไม่สำคัญ หรือไม่ก็แขวนพระเนื้อผง พิมพ์สมเด็จ ที่มีสามชั้นเท่านั้น ถ้าเป็นเหรียญให้เลือกเหรียญที่เป็นรูปหยดน้ำ เป็นเหมาะสมครับ และพระเครื่องประจำราศีตุล ชาวราศีตุลมักจะชอบทำงานใหญ่เกินตัว ชอบแบกรับภาระที่หนักเกินกำลัง กลับถือว่าเป็นการท้าทาย จึงมักล้มลุกคลุกคลาน พอแบกภาระดังกล่าว ด้วยงานหนักนั้น บางครั้งก็ต้องใช้เวลานาน กว่าจะรู้ผลแพ้ชนะ พระเครื่องที่เป็นเนื้อโลหะ จะมีผลดีที่สุดในการผจญภัย และถ้าเป็นปางนาคปก ก็จะเสริมบารมีให้ดีขึ้นครับ ท่านผู้ฟังครับ ราศีใด คนเกิดวันไหน นอกจากจะเป็นช่วงเวลาของความโชคดี มีลาภ ตามราศีแล้ว แต่เราก็พึงต้องเพิ่มเติม เสริมบารมี ด้วยการหมั่นทำบุญ อันจะเป็นพลังที่จะส่งผลต่อความดีงาม ให้บุญส่งผลต่อยอดนำมาซึ่งประโยชน์สูงสุด กับแปดวิธีเพิ่มบุญให้ตัวเอง ควรต้องรีบทำครึ่งปีหลัง ทำได้ทุกที่ทุกเวลา ยิ่งทำยิ่งได้บุญครับ การทำบุญคือการเป็นผู้ให้ ให้อะไรก็ได้ ให้ความรัก ให้ความรู้ ให้ความสนใจ ให้ความสำคัญ ให้โอกาส ให้อภัยทาน ให้ธรรมะเป็นวิทยาทาน ให้การสังคมสงเคราะห์ ให้น้ำจิตน้ำใจแก่ผู้อื่น แม้กระทั่งให้เวลาแก่ตนเอง และครอบครัว ยิ่งสมัยนี้นะครับ มีภารกิจมากมายรัดตัว มักไม่ค่อยจะมีเวลาทำบุญมากกันสักเท่าไหร่ แถมยังเข้าใจผิดกันไปอีกว่า การทำบุญคือการไปวัด ถวายสังฆทานเพียงอย่างเดียว ก็เลยไม่ค่อยมีเวลาที่จะไปทำบุญกัน เพราะฉะนั้น วันนี้เราจะมีวิธีทำบุญง่ายๆ โดยไม่ต้องไปวัด หรือแม้ไปก็ใช้เวลานิดเดียว และประหยัดเวลามาฝากกัน มาฟังกันครับ ว่าเราสามารถทำอะไรได้บ้าง เหมาะมากๆสำหรับคนที่ไม่มีเวลาไปทำบุญ ทำตามนี้เลยครับ ได้ผลเช่นกัน อย่างแรกนั่นก็คือ ดูแลพ่อแม่ ปู่ย่าตายาย ที่อยู่ในบ้านครับ ทำให้ท่านมีความสุข พ่อแม่คือพระประจำบ้าน อย่าทำให้ท่านเดือดร้อนใจ หรือเป็นทุกข์ใจ หรือถ้ามีโอกาสทำดี ก็ควรหมั่นทำ อาจจะพาท่านไปเที่ยว ซื้อของมาฝาก แล้วเรียกพวกท่านให้รับของที่เราซื้อมา เท่านี้ก็เป็นการทำบุญที่ดีที่สุดแล้วครับ สอง การถือศีลห้า การถือศีลห้าเป็นประจำนี้ จะช่วยเสริมดวงชะตาและจิตใจให้ตั้งมั่น ให้อยู่ในความดีงาม การทำดีและไม่เบียดเบียนใคร นี่ก็ถือว่าเป็นการทำบุญกุศลที่ได้อานิสงส์ เป็นผลให้เกิดความโชคดี และแก้เคราะห์กรรมได้ และการถือศีลห้าไม่ได้ขาดนั้น ก็นับว่าเป็นการเบิกทางไปสู่ความเป็นพระอริยเจ้าด้วย สาม การถือศีลแปด การถือศีลแปดนั้นจะช่วยเสริมดวง และแก้เคราะห์ได้เช่นเดียวกันกับการถือศีลห้า แต่การถือศีลแปดนั้น ก็จะปฏิบัติได้ยากยิ่งกว่า ถ้ากำลังใจไม่ถึงจริงๆ ส่วนใหญ่แล้ว จะทำได้ไม่กี่วันก็เลิก แต่เมื่อปฏิบัติได้สำเร็จจะได้กุศลแรงนัก กรรมไม่ดีก็จะชะลอตัว ปฏิบัติแล้วยังช่วยเสริมดวงอำนาจบารมีได้อีกด้วย ส่วนใหญ่คนที่ถือศีลแปดเป็นประจำ เมื่อมีโอกาสจะทำอะไร ก็ทำมาค้าขึ้นมากกว่าปกติ ทำบุญอย่างที่สี่ กินเจ นี่ก็เพื่อลดละชีวิตสัตว์ ซึ่งได้อานิสงส์ผลบุญสูง ถ้าหากเราปฏิบัติอย่างเคร่งครัด ถ้าอธิษฐานไว้ว่าเจ็ดวันก็ทำให้ครบเจ็ดวัน หรือได้มากกว่าที่อธิษฐานก็ยิ่งดี แต่อย่าให้ขาด อาจจะตั้งจิตว่าจะทำทุกวันพระ หรือปฏิบัติในทุกวันเกิดของตัวเองในแต่ละเดือน แบบนี้ก็ได้นะครับ ทำบุญแบบที่ห้า ไหว้พระและถวายดอกไม้ธูปเทียน รวมทั้งการปิดทองคำเปลวและเครื่องหอม ผลบุญนี้จะทำให้ชีวิตรุ่งเรือง มีความเจริญก้าวหน้า อันนี้คงไม่ต้องอธิบายมาก ให้ผลบุญเห็นเห็นกันอยู่แล้ว ถ้าทำเป็นประจำ ด้วยจิตปรารถนาที่จะทำจริง เมื่อสิ้นอายุขัยจากมนุษย์ไป ก็มีสิทธิ์ได้เป็นเทวดานางฟ้าอย่างแน่นอน ทำบุญแบบที่หก ถวายสังฆทาน เป็นการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา โดยถวายสิ่งของจำเป็นแด่พระสงฆ์ อานิสงส์ผลบุญ จะส่งผลให้ชีวิตหมดเคราะห์หมดโศก จะทำสิ่งใดก็ราบรื่นไม่ติดขัด พบแต่ความสำเร็จสมปรารถนา รวมทั้งมีความเป็นอยู่อุดมสมบูรณ์ไม่ขัดสน ถ้ามีโอกาสขอให้ทำทุกเดือน การถวายสังฆทานนี้บุญหนุนส่งมากเลยครับ การทำบุญแบบที่เจ็ด ไหว้พระบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ จะทำให้พบกับความสุขความเจริญ เกิดความสุขใจเมื่อมีที่พึ่งพิง ที่ยึดเหนี่ยว นำมาซึ่งกำลังใจในการต่อสู้ชีวิตต่อไป และรู้สึกเสมอ ว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครอง เป็นสิริมงคลแก่ตนเอง ถึงแม้ว่าเราจะมองไม่เห็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์มองเห็นเรา ท่านจะคอยช่วยเหลือให้เรา ในเวลาที่เราดวงไม่ค่อยดี หรือหาทางออกไม่ได้ ท่านก็จะมาช่วยเหลือเราเสมอ แต่ท่านก็สามารถช่วยได้ ไม่เกินบุญบารมีของเราครับ และการทำบุญแบบสุดท้ายที่จะขอแนะนำ ทำบุญให้ทาน เป็นการรู้จักเสียสละทรัพย์ของตนเอง และแบ่งปันให้ผู้อื่น ซึ่งผลบุญจะเกิดขึ้นได้นั้น ต้องมีจิตใจยินดี ในการทำบุญให้ทานด้วย ไม่ว่าจะเป็นการบำรุงพุทธศาสนา หรือให้ทานแก่ผู้ยากไร้ เป็นการทำบุญที่มาจากจิตใจอันไม่ยึดติด ไม่มีความโลภ ผลบุญจึงหนุนนำให้มีแต่ความราบรื่น อย่ามีเรื่องติดขัด ก็จะมีผู้มาช่วยเหลือค้ำจุน ล้วนแล้วแต่เป็นบุญ ส่งเสริมให้ชีวิตมีโชค มีทรัพย์ และมากด้วยบารมี ท่านผู้ฟังครับ ไม่แปลกที่เราจะทำบุญ และขอให้มีโชค ขอให้ร่ำรวย เรียกได้ว่าเป็นเรื่องปกติที่สุดเลยก็ได้ แต่บางคนขอแล้วได้โชค ได้ลาภ แต่บางคนขอแล้วก็ยังไม่ได้ หรือแทบไม่เห็นผลอะไรเลยจริงๆ ว่ากันว่าการทำบุญส่งผลกันตั้งแต่ในชาตินี้ แต่จะมากหรือน้อย ก็ขึ้นอยู่กับกรรมในอดีตชาติที่สั่งสมกันมา ซึ่งความรวย ความจน ความโชคดี ก็เป็นส่วนหนึ่งของบุญธรรมกรรมแต่งของแต่ละบุคคลที่ติดตัวกันมาด้วย ดังนั้น ถ้าถามว่าการทำบุญในชาตินี้ จะเปลี่ยนแปลงฐานะการเงินของเราได้หรือไม่ คำตอบก็คือ ได้ แต่ต้องขึ้นอยู่กับเส้นทางกรรม ที่ทำมาของแต่ละคนด้วยครับ เพราะฉะนั้น บุญนะทำไปเถอะ จะโชคดี จะรวยตอนไหน ก็ขึ้นอยู่กับผลกรรมที่ทำไว้ตั้งแต่ชาติที่แล้ว และชาตินี้ประกอบกัน ความลำบาก ความจน จึงอยู่กับวิบากกรรมแต่เก่าก่อนด้วยครับ ขอบพระคุณเนื้อหาที่มาข้อมูล ที่ได้นำเรื่องราวดีๆ มาเผยแผ่ เพื่อเป็นธรรมทานแก่ท่านผู้ฟัง ขออนุโมทนาบุญกับท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน ที่มีส่วนร่วมในการรับฟัง สุดท้ายนี้ ขออำนาจคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ จงบันดาลให้บุญกุศล ที่ท่านได้เคยทำมา บังเกิดส่งผล ประสบ พบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง ขอให้มีความเจริญในธรรม ทุกคน ทุกท่าน สวัสดีครับ